สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนประกอบบันไดนะครับ เหมือนเดิมครับ งานจะเป็น ไม้ยางนะครับ ตัดด้วยเครื่อง CNC นะครับ จะมาเป็นชุดนะครับ พร้อมอะคริลิก mirror นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี กาวร้อนนะครับ แล้วก็ฝุ่นนะครับ สองอย่างนะครับ บันไดตัวนี้จะเป็นของรถตู้ตัวเก่านะครับ ตอนแรกเราก็จะมาแกะนะครับ ตัวไม้ออกจากกันนะครับ จะเป็นชุดสำเร็จนะครับ ตัวนี้ ประกอบได้ทันทีนะครับไม่กี่ชิ้น เราก็นำตัวกรอบนะครับ ที่เขา นำมาให้นะครับ หยอดใส่กัน มันจะเป็นไม้ บางกับไม้หนานะครับ อันนี้เป็นฝาของ ช่องเก็บ แม่แรงนะครับ ใช้กาวร้อนหยอด เข้ากันนะครับ ลักษณะนี้ ก็จะมีไม่กี่ชิ้นนะครับ หลักๆ ประมาณ3ชิ้นได้นะ จะเป็นลาย ได้1ชิ้น ก็ตกกรอบนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็ประกบใส่กันเลยนะครับ ฝั่งไหนก็ได้ จะเป็นลักษณะนี้ ไม้จะเป็นไม้ยางนะครับไม้ยางแดง ไม่ใช่ไม้เอ็มนะครับ เพื่อเวลาโดนน้ำมันจะได้ทนกว่าพวกไม้เอ็มนะครับ อยู่ได้นานกว่า ก็หยอดกาวร้อนจากข้างในเหมือนเดิมครับ ให้มันรอบกรอบ ก็จะได้2ชิ้นนะครับ ตัวลายตัวนี้จะมี mirror นะครับประกบด้านใน แต่ตัวนี้เราก็ไม่กรอบนะครับ จากนั้นเราก็มาประกอบตัวถังมันก่อนนะครับตัวแรก ใช้ไม้ จะอยู่ในชุดของมันนะครับ จะมีตัวเล็กนะครับตัวฐานตรงเหยียบ บันไดขึ้นรถนะครับ เราก็นำไม้นะครับ มาวางแล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ หยอดเหมือนเดิมนะครับ ชั้นที่1นะครับ แล้วเราก็ใส่ชั้นที่2หยอดทับกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นที่2ก็จะมีตัวเล็กนะครับต่อมา อีกชิ้นหนึ่งครับ ต่อมาอีกนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่เราก็ใส่เป็นไฟนะครับมันจะเป็นอะคริลิกนะครับตัวนี้ หรือไม่ใส่ก็ประกบตัวนี้ลงมาครับหยอดกาวร้อนนะครับ แต่นี่ผมจะใส่ไฟนะครับผมเลยเว้นช่องนี้ไว้ ก็หยอดตัวประกบชั้นที่สองนะครับ ด้านหน้าอีกชิ้นหนึ่ง ก็จะได้แล้ว ก็หยอดให้มันรอบเลยนะครับหยอดทั้งสองฝั่ง เพราะเราไม่ได้ยิงแม็กตะปูนะครับ จากนั้น ก็นำฝุ่นนะครับฝุ่นของเรานะครับ มาใส่นะครับใส่ด้าน ขอบไม้นะครับ เพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เศษฝุ่นไม้นะครับ หยอดมันทั่วร่องด้านในนะครับ แล้วก็หยอด กาวร้อน ใส่ไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็หยอดครับ ก็ให้กาวร้อนมันแห้งนะครับมันจะขึ้นควัน ก็จะเสร็จแล้วนะครับตัวฐาน ก็รอแต่งนะครับ แต่งขอบนะครับ ช่วงนี้ ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะมาประกอบ ตัวด้านบนนะครับ โดยจะมี ไม้นะครับ อยู่ในชุดนะครับ ของเรานะครับ จะเป็นงานไม้ตัดเครื่อง CNC นะครับ ก็เอาไม้นะครับมาวางนะครับ วางจากด้านหน้านะครับให้มันเสมอนะครับ ก็มีตัวกรอบนะครับ ช่องใส่แม่แรงนะครับ แล้วก็วัดระยะนะครับให้มันอยู่ประมาณโค้งนะครับ ให้มันจดกันนะครับชนกัน จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หยอด ตัวแรกลงไปนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ เป็นกรอบนะครับ แล้วก็หยอดชน ให้ไม้เสมอเหลี่ยมไม้นะครับ อย่าให้มันเลยอย่าให้มันเกินกันมานะครับ ก็วางลงไปนะครับแล้วก็หยอดกาวร้อนด้านหลังนะครับเหมือนเดิม เล็งไม้ให้มันอยู่ระหว่างเหลี่ยมไม้ด้านล่าง ครับ หยอดกาวร้อนอีกนะครับ ตรงนี้ ครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็นำไม้ชิ้นสองครับตัวเล็ก มาวาง ไล่บริเวณโค้งนะครับ โดยตั้งไม้ให้มันชนกันนะครับ ไล่ระดับ ไม้ให้มันเสมอกันนะครับ องศาโค้งไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้แต่งเวลาแต่งแล้วมันจะง่ายนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ ก็ไล่วางไม้ให้มันได้ระดับโค้งมันนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามนะครับ วางตามแนวเลยนะครับ อาจจะโดนมือบ้างนะครับไม่เป็นไร ใส่ไป3ชิ้นแล้วนะครับ เราก็นำกรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบ mirror นะครับ มีไฟนะครับ ที่เราหยอด แล้วก็หยอดกาวร้อนครับ เล็งให้มันได้โค้งมันเท่ากันนะครับ ก็หยอดกาวร้อนเหมือนเดิมครับ โดยไล่ระดับโค้งนะครับ ให้โค้งมันมาเท่ากันนะครับ ก็หยอดกาวร้อน ด้านหลัง กดไว้หน่อยครับ กาวมันแห้งตัว นี้เราก็หยอด ยาวเลยนะครับ ก็จะได้โค้ง ก็นำไม้ครับ3ชิ้นนะครับ ชิ้นมาวางเรียงกันเหมือนเดิมครับ วางดูระดับโค้งด้านล่างนะครับ ให้เหลี่ยมให้มุมองศาไประดับเดียวกันนะครับ ประกอบง่ายครับ เห็นไหมครับ ไประดับเดียวกันอีกชิ้นหนึ่งครับ สำคัญคือเราต้องวางไม้ให้มันไปแนวระดับเดียวกันนะครับ เพื่อเราจะแต่งแล้วมันจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ โค้ง ก็นำตัวกรอบด้านหลังนะครับ ชิ้นหนึ่ง มาวาง ดันให้มันสนิทกันนะครับ ให้เหลี่ยมไม้มันชนกันสนิทก็หยอดนะครับ ก็หยอดกาวร้อนลงไปนะครับ ก็จะได้นะครับ จากนั้นเราก็นำตัวนะครับ ตัวโค้งฐาน ด้านล่าง ชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาประกบเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็จะหยอดจะอยู่ด้านในไม้นะครับ จะวางลงตามโค้งเลยครับ โค้งมันก็จะรับกับตัวไม้พอดีนะครับ รอให้กาวมันแห้งสักหน่อยนะ สำหรับคนไม่มีปั๊มลมนะครับ ไม่มีแม็กลมก็ทำได้นะครับ ประกอบได้นะครับ โดย เราใช้ฝุ่นนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัว บันไดนะครับ ก็ประกบอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเสมอเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมด้านในนะครับ วาง ก็หยอดกาวร้อนนะครับ เผื่อมันหลุดเราก็ใส่ฝุ่นไม้เข้าไปนะครับ ก็หยอดเข้าไปนะครับ ก็ค่อยๆกดและไล่มานะครับ ใส่ฝุ่นกาวร้อน ก็หยอด ก็ค่อยไล่มาครับ ให้มันแห้งไปด้วย ค่อยไล่ให้มันเสมอ ไล่มานะครับ ก็กดไว้ด้วยนะครับ ไม้มันติดกันนะครับ กดไว้ด้วย แล้วก็ไล่มานะครับ มันไม่สนิทเราก็ใส่ฝุ่นนะครับ ก็กดให้มันไล่ไปตามโค้งมันนะครับใส่ฝุ่นลงไป หน่อยนึงครับ กดไว้ด้วยแล้วก็หยอดกาวร้อน ให้มันแห้งนะครับ ทีนี้ก็ใส่ฝุ่นลงไปนะไม่สนิท แล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ ไล่มาให้มันถึงด้านหลังครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ทำเหลี่ยมเหมือนเดิม ให้มันได้เหลี่ยมกันนะครับ นี้มันชนกันพอดี หยอดกาวร้อนนะครับ กดให้มันเสมอกันนะครับ ให้มันแห้งสักพักนึงครับ ก็จะได้แล้วครับตัวถาดแล้วก็หงายข้างหลังขึ้นมาครับ เพื่อจะใส่ฝุ่นกาวนะครับ หยอดกาวร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับตามร่องไม้นะครับ ไม้มันไม่สนิทกัน ก็จะ ฝุ่นนะครับ โปรยลงมาเลยนะครับ ก็หยอดกาวร้อนนะครับ ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไล่หยอดนะครับ ตรงที่ไม้มันชนกันนะครับ แล้วก็ใส่กาว และฝุ่นนะครับใส่ฝุ่นลงมาก่อนนะครับ กาวร้อนหยอดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับแน่นขึ้น ข้างล่างด้วยนะครับข้างล่างก็ใส่ ไล่ตามขอบ ให้มันรอบเลยนะครับ หยอดให้มันรอบเลยครับความแข็งแรงนะครับ ถ้ามีแม็กตะปูก็ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับเราก็ใส่ตั้งแต่ ช่วงต่อไม้เฉย อันนี้สำหรับคนไม่มีแม็กตะปูนะครับ ใส่ฝุ่นแล้วก็หยอดนะครับ มา รอบเลยนะครับด้านหน้าด้านหลัง ใส่ ตามร่องเลยครับ ตรงมุมตรงโค้งให้มันเยอะๆนิดนึง กระดานล่างเลยครับ มันรอบนะครับตามเหลี่ยมไม้ ก็เหลี่ยมตัวนี้เหลี่ยมหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับประกอบบันได รถตู้นะครับ ก็ พร้อมจะนำไปแต่งนะครับ แต่งลบเหลี่ยม เพื่อที่จะหุ้มหนังนะครับ